คุณผู้ชมคะมีประกาศจากสำนักพระราชวังค่ะ
ประกาศจากสำนักพระราชวังนะครับ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร สวรรคตค่ะ
ตามประกาศของสำนักพระราชวัง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินไปประทับรักษาพระอาการประชวรณโรงพยาบาลศิริราชตั้งแต่วันศุกร์ที่สามตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามที่สำนักพระราชวังได้แถลงให้ทราบเป็นระยะแล้วนั้น แม้คณะแพทย์ได้ถวายการรักษาอย่างใกล้ชิดจนสุดความสามารถแต่พระอาการพระประชวรหาคลายไม่ได้ทรุดหนักลงตามลำดับถึงวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีเสด็จสวรรคตณโรงพยาบาลศิริราชด้วยพระอาการสงบสิริพระชนพรรษาปีที่ แปดสิบเก้า ทรงครองราชสมบัติได้ เจ็ดสิบ ปี ประกาศสำนักพระราชวัง สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า